แสงแดดเที่ยงวันสาดส่องลงบนท้องถนนที่วุ่นวาย เมย์หญิงสาวคนหนึ่งเดินข้ามถนน เธอครุ่นคิดอะไรบางอย่างอยู่ คนขับรถบรรทุก ใช้โทรศัพท์มือถืออย่างไม่ระมัดระวัง ขับรถฝ่าสัญญาณไฟไฟแดง รถพุ่งตรงไปที่เมย์ เมย์แทนไม่เห็นรถบรรทุกคันนั้น เมื่อไม่ทันได้รถบรรทุกคันนั้นเมื่อลืมตาขึ้น เธอรู้สึกเบาหวิวอย่างประหลาด เธอเห็นฝูงชนมุงดูร่างที่นอนแน่นิ่งอยู่บนพื้น นั่นคือร่างของเธอ เมย์ถูกดึงดูดด้วยพลังลึกลับ เธอล่องลอยกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของครอบครัวเธอ เห็นแม่พ่อและน้องชายนั่ง huddle อยู่ใบหน้าของพวกเขา เต็มไปด้วยความเศร้าอกงปรารถนาที่จะปลอบโยนพวกเขา แต่พวกเขามองไม่เห็นและเลือกมองไม่เห็นและไม่ได้ยินเสียงของเธอ วันหนึ่ง ชายหนุ่มชื่อเจียนย้ายเข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์ข้างในด้วยเหตุผลบางอย่างที่เขาไม่รู้ ไม่รู้สึกผูกพันกับเจียนอย่างอธิบายไม่ถูก เขาเป็นคนเดียวที่ดูเหมือนจะสัมผัสถึงการมีอยู่ของเธอ สิ่งของเคลื่อนไหวเอง อากาศเย็นยะเยือก เสียงกระซิบที่ดังมาตามลมคืนหนึ่ง ขณะที่เจียนนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานพยายามเขียนงาน เขารู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นเจนที่ต้นคอ เมื่อหันไปมองก็พบกับร่างโปร่งแสงของหญิงสาว ที่มีแววตาซ่าสอย มันคือเมย์ความกลัวเกากุมหัวใจของเจียนคุกคามที่จะกลืนกินเขา เขาไม่เคยเชื่อเรื่องผี แต่หลักฐานตรงหน้าไม่อาจปฏิเสธได้ทุกคืน วิญญาณของเมย์หลอกหลอนเจียน ท่ามกลางความหวาดกลัวเจียน เริ่มรู้สึกเห็นอกเห็นวิญญาณตนนี้คืนหนึ่ง เจียนรวบรวมความกล้าทั้งหมด ตัดสินใจเผชิญหน้ากับเมย์ เขาจุดธูปหวังว่าจะทำให้เธอสงบลงและพูดกับความมืดมิดว่า ทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ คุณต้องการอะไรจากผม ร่างของเมย์สั่นไหว ฉันต้องการความช่วยเหลือจากคุณ เมย์เล่าเรื่องราวของเธอ เรื่องราวของความยุติธรรม และเรื่องที่ยังไม่จบทโหยหาการปิดฉาก เพื่อให้ครอบครัวรู้ความจริง เกี่ยวกับอุบัติเหตุเจียน ตั้งใจความกลัวของเขา ถูกแทนที่ด้วยความรับผิดชอบอย่างลึกซึ้ง เขารู้ว่าเขาไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้เพียงลำพังเช้าวันรุ่งขึ้น เจียนจึงไปหาเจ้าอาวาสวัดใกล้บ้าน เจ้าอาวาสรับฟังอย่างใจเย็น ขณะที่เจียนเล่าประสบการณ์อันน่าขนลุกของเขา เจ้าอาวาสอธิบายว่า วิญญาณถูกขังไว้ผูกติดอยู่กับโลกนี้ ด้วยความตายอย่างกะทันหัน และความรู้สึกที่ยังไม่คลี่คลาย เจ้าอาวาสจึงเสนอให้เดินทางไปยังวัดที่อยู่ห่างไกล ซึ่งเป็นที่ตั้งของพระสถูปเจที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาค เพื่อช่วยวิญญาณให้เป็นอิสระ การเดินทางยาวไกลและยากลำบาก เป็นการเดินทางผ่านเมืองที่พลุกพล่าน และทิวทัศน์ชนบทที่เงียบสงบเจียน พร้อมด้วยวิญญาณของเมย์ที่มองไม่เห็น และคำแนะนำที่ชาญฉลาดของเจ้าอาวาส เขารู้สึกถึงความสงบอย่างประหลาดเข้ามาที่ แทนที่เขาไม่ใช่แค่ผู้ชายที่วิ่งหนีจากความกลัวอีกต่อไป เขาอยู่ระหว่างภารกิจการเดินทางแห่งการในบาประหว่างทาง เจ้าอาวาสเล่าเรื่องราวคำสอนของพระพุทธศาสนา นิทานเกี่ยวกับกรรมความเมตตาและวัฏจักรของชีวิตและความตายในที่สุด พวกเขาก็มาถึงวัดพระสถูปเจดีย์อันงดงาม ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางแสงอาทิตย์ตกดินสีแดงสีแดงฉาน ขณะที่เจียนจ้องมองพระสถูปเจดีย์ เขารู้สึกถึงความหวังของลองเมย์และความสงบสุขภายในใจ เจ้าอาวาสนำเจียนและเมย์ทำพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เสียงสวดมนต์ของพวกเขา ดังก้องไปทั่วบริเวณวัด ควันธูปลอยคลุ้งอยู่ในอากาศ นำคำอธิษฐานของพวกเขาขึ้นสู่ท้องฟ้า หัวใจของเจียนเต็มไปด้วยความสราและความหวัง เขาอธิษฐานต่อจักรวาล ขอให้เมย์ได้พบกับความสงบสุขที่เธอสมควรได้รับ เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า แสงสีทองส่องสว่างไปทั่วพระสถูปเจดีย์เจียนรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของอากาศ การปรากฏตัวของเมย์ที่หนักอึ้งและและสัมผัสได้เริ่มจางหายไปด้วยรอยยิ้มสุดท้าย เมย์หันไปทางแสงที่ส่องออกมาจากพระสถูปเจดีย์และเริ่มลอยขึ้นเจียน มองดูน้ำตาไหลอาบแก้ม ขณะที่เธอลับหายไปในแสงสว่าง เขารู้ว่าในที่สุด เธอก็เป็นอิสระหลุดพ้นจากพันธนาการแห่งความทุกข์โกกทมานบนโลกนี้